สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ RAIDER ทุกคนนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ควรใช้จักรยานในการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ชมที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ควรได้รับคำแนะนำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ ไลน์แมนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์ เสี่ยมิกนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยเป็นเจ้าของร้านเบียร์นะครับก็คือตอนนี้เขายกเลิกกิจการไปแล้วนะครับพอดีเขาดูแลไม่ไหวนะครับ นะ คือวันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์เขาหลายหลายๆคนคงจะจำเขาได้นะครับว่า เขาได้ลงแข่งช่วงสงกรานต์นะครับเพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือเรายังไม่ได้บอกตอนนั้นนะครับว่าเขาได้ที่เท่าไหร่นะครับ คือวันนี้นะครับคือผมจะบอกเลยว่าเขาได้ที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ผมจะมาให้เขากดงานให้ดู นะครับว่าเขากดงานยังไงนะครับ เขากด งานแบบ ยังไงถึงได้วันละพันกว่าวันละสองพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเขาแล้วนะครับ สวัสดีครับเสี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ได้ได้กี่งานแล้วฮะ
ไม่รู้กี่งานนับเป็นเงินอย่างเดียวครับ
อ๋อได้ได้เท่าไหร่หกร้อยกว่า
หกหกร้อยกว่าครับ
โอ้หกร้อยกว่าบาทแล้วแล้วฮะ
วันนี้งานมันน้อยครับงานน้อย
นี่นี่งานน้อยนี่นี่นี่หกร้อยกว่าแล้วนะฮะ
งานน้อยครับ
ฮะอ๋อยังใช้โทรศัพท์รุ่นเดิมใช่ไหมฮะ
ครับผมรุ่นเดิมครับมีสิบทีครับ
มีสิบทีนะฮะ
ครับ
ก็คือ ยังไงงานกดกดง่ายง่ายกดยาก
ก็ ยากครับวันนี้ยากมาสักพักหนึ่งสี่วันแล้วครับเพราะว่างานมันน้อยครับ
อ๋อ แล้วยอดตกไหม
ตกครับ
อ๋อ
<laughs>
เมื่อก่อนไม่ค่อยพักผ่อนทุกวันนี้รู้สึกว่าเราจะพักพักผ่อนบ่อยนะ
ไม่พักผ่อนเท่าเดิมแล้วก็ได้เงินได้เงินน้อยลง
เท่าเดิมเหรอ ทุกวันนี้ยอดยอดเหลือเท่าไหร่ถึงพันห้าไหมต่อวัน
พันสี่พันห้าครับ
อ๋อต่อต่อวันเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ น้อยลงแล้วครับ
อ๋อคือเนี่ยก็คือเนี่ยคือ เอฟ ซี เนี่ยคือเขาอยากจะ ให้เสี่ยกดงานให้ดูว่ากดยังไงหรือแบบ
แต่ไม่ได้กดติดทุกตัวนะบอกก่อนแต่ก็ติดติดบ้างไม่ติดบ้างครับ
อ๋อส่วนมากคือช่วงเวลางานแบบว่ายังไงอะช่วงเวลาโปรเขาเรียก กี่โมงนะ
อ๋อช่วงสิบโมงถึงบ่ายสองครับ
อ่าอ่า
บางทีไปวิ่งในเมืองครับมันมันบวกตังค์ครับ
ในเมือง อ๋อ นะครับเดี๋ยวเราลองกดกดงานโชว์เขาหน่อยนะฮะนี่นะครับคือเมื่อก่อนเขาเคยได้อันดับหนึ่งนะช่วงสงกรานต์เขาจะมากดงานโชว์นะ นี่นี่ คือกดอย่างนี้เลยคือไม่ได้ซอยสองจุดใช่ไหมซอยจุดเดียว
สองสองจุดครับเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็รอรอตัวล่าง
แล้วก็รอคือไม่ได้ซอยรอใช่ไหม
ครับก็รอตัวล่างไงครับ
อ๋อคือผมจะสุ่มเอาเลยนะถ้าถ้าเป็นผมนะ
ไม่ไม่สุ่มครับเพราะผมจะเลือกร้านครับ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าได้ร้านหยาบมันนานไปครับ
ยัง
อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเร็ว
โอ้เร็วมากนะ
ตะกี้ไม่ทันได้กดปุ่มแรกเลยปุ่มสองไม่มาเลยครับ
อ๋อ อ่านี่นะครับประมาณนี้นะครับ
เนี่ยได้แล้วครับ
ได้ได้แล้วเอ้า
ใช่ได้แล้วครับ
อันนี้ได้ร้านไหน
เนี่ยดอกบอยด็อกครับตัวนี้ไวครับ
โอ้โห
คือผมเน้นร้านไวแต่ไม่เน้นราคาส่งอะครับถ้าไวถ้าไวเราไม่ต้องเสียเวลารอครับ
อ๋อ ใช่ไหมฮะ
ครับผมจะบอกหลักการง่ายๆครับหลักหลักการแรกแรกสุดคือเครื่องแรงพอสมควรไม่ต้องแรงมากก็ได้คือจะบอกว่าเครื่องผมอะมันอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆถามว่ามีเครื่องแรงกว่านี้ไหมมีครับแต่ว่ามันอยู่ประมาณสองสามหมื่นมันแพงไปสำหรับผม
ครับ ครับผม
ผมเลยมองว่าเออเครื่องเนี้ยได้ประมาณเนี้ยก็โอเค
ครับ
ส่วนหลักการที่สองของผมอะที่ผมกดกดได้อะ ผมแนะนำอ่า คนวิ่งใหม่นะครับคนวิ่งใหม่ถ้าถ้าเคยวิ่งแอปอื่นมาก่อน
ครับ
ผมแนะนำว่ากดสองจุดแบบผมครับ
ครับ
กดสองจุดแบบผมคืออย่างน้อยเราเลือกร้านได้พยายามเลือกร้านไว
แล้วถ้าอย่างจากโทรศัพท์ไม่ไม่แรงฮะจะกดกด
โทรศัพท์ไม่แรงก็ ผมแนะนำว่าก็ต้องอยู่อยู่โซนที่กดงานง่ายอย่างเช่นเข้าในเมืองโซนที่คนน้อยๆอะครับ
ครับผม
เพราะว่ายิ่งคุณอยู่โซนเยอะโซนคนเยอะต่อให้งานเยอะมันก็แย่งกันเยอะ
ครับผม
คือพยายามเข้าโซนมาอยู่ในเมืองคือจะกดงานง่ายกว่านี้เช่นสมมติตอนนี้ผมอยู่แถวอุดมสุข
ครับ
งานก็จะกดยากกว่าแถวโซนอ่าทองหล่อเอกมัยอ่อนนุชพระรามสี่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ตรงนั้นจะกดง่ายกว่าเพราะว่ามันอยู่ในโซนในเมืองคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยวิ่ง
อ่าครับ
อ่าแล้วก็ ผมจะบอกว่าอย่างบางคนที่เขาเหมือนปรับจุดเดียวอะครับ
ครับ
ปรับจุดเดียวคือขยายหน้าจออะไรผมไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะ
ครับ
ผมจะบอกข้อดีข้อเสียครับข้อข้อดีของการปรับจุดเดียวคือ คุณกดงานคุณมีโอกาสได้งานอะมากกว่าคนอื่น
ครับ
แต่ข้อเสียของมันคือคุณไม่สามารถเลือกร้านได้
ครับ
กรณีสมมติงานมาโชว์ตัวบน
ครับ
คุณก็ต้องไปทุกงานไม่ว่าจะคุณจะเจองานงานไวหรืองานช้าคุณต้องไปหมด
ครับ
แต่ถ้ามุติคุณซอยสองจุดแบบผมอ่ะ
ครับ
ผมจะเน้นรอดูตัวงานที่มันไวอะครับต่อให้ส่งไกลอย่างน้อยเราไม่ต้องเสียเวลาในการรออาหารเราทำรอบได้ไวกว่า
อ๋อครับผม
แล้วก็อย่างที่สามคือถ้าคุณวิ่งเป็นหลายโซนอ่ะมันจะได้เปรียบ คือผมเข้าใจนะบางคนแบบเหมือนวิ่งโซนเนี้ยวิ่งแค่โซนเนี้ยจุดเนี้ย
อ่า ครับ
พอคุณส่งที่หนึ่งต่อมุดคุณไปส่งประมาณสามโล
ครับ
คุณก็จะวิ่งตีกลับมาฟรี
ครับ
มาจุดเดิม
ครับ
ผมก็มองว่าหนึ่งคือเสียเวลาสองคือเสียน้ำมันถ้าคุณวิ่งยิ่งวิ่งเป็นหลายโซนอ่ะ
ครับ
คุณก็จะมีโอกาสกดงานจากสมมติคุณไปส่งงานปุ๊บคุณกดงานต่อได้เลย
ครับ
มันก็จะมีโอกาสได้ทำรอบได้ไวกว่าผมจะใช้วิธีโซนนั้นครับ
ใช่ครับ ครับ
ผมจะวิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้กลับมาจุดเดิมตลอด
ครับ
ผมจะวิ่งเป็นประมาณสามโซนไม่เกินนี้ครับ
ครับผม
ใช่มันก็จะทำเงินได้ไวกว่า
ครับ
ครับผม
อ๋อ คือประมาณนี้ใช่ไหมที่ว่าเสียที่ได้วันละพันสี่พันห้าทุกวัน
ใช่ใช่ครับผมจะทำประมาณนี้ครับแล้วก็แค่ช่วงเวลาบวกอินอินน่ะถ้าเป็นถ้าเป็นแอปอื่นเขาจะเรียกว่าเพชรแต่ของเราก็จะเป็นเหมือนบวกบวกเงินในเวลา
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
ก็ผมก็จะพยายามตีตัวเองอ่ะเข้าไปในเมืองแต่ไม่ใช่ว่าตีตีฟรีเข้าไปนะครับหมายถึงว่า
หางานเข้าไป
ถ้ามีงานส่งเข้าไปก็ไปก็กดตรงนั้นเลยก็รู้เราต้องรู้ว่าโซนนั้นมีงานร้านไหนที่มันเร็วๆบ้าง
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะจำไว้ในหัวว่าเอ้ยโอเคถ้าร้านนี้โผล่มาเรากดเลยแต่ถ้าร้านนี้ไม่โผล่เราก็จะปล่อยมือจุดสองอะไรเงี้ยครับแต่จุดแรกยังซอยเหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็พยายามจะเก็บในเวลาถึงบ่ายสองแล้วค่อยตีกลับมาดูว่างานอยู่โซนไหนก็กดโซนนั้นครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็อยากฝากอะไรถึงน้องใหม่ที่เพิ่งหัดกดที่เพิ่ง เขาบอกกดงานยากที่เขาท้อมีอะไรแนะนำเขาไหมฮะ
อันดับแรกผมมองว่า อ่า คุณต้องดูเครื่องก่อน ผมบอกตรงนะเครื่องเครื่องไม่แรงอ่ะมันกดงานไม่ทันจริงๆ
ครับ
แล้วมันจะท้อเพราะผมเคยเป็น
ครับ ครับ
คือ คุณต้องลงทุนแต่ถามว่าคุณลงทุนอ่ะ คุณต้องดูเงินตัวเองก่อนว่าพอไหม
ครับ
อย่างผมผมลงทุนเนี่ยผมมีเงินแค่นี้ผมผมลงทุนเท่านี้
ครับ
แล้วก็อย่างที่สองผมแนะนำว่าถ้าหัดวิ่งแบบ คิดว่าคุณกดในงานในโซนตัวเองไม่ได้
ครับ
ลองไปกดในเมืองดูครับ อย่างน้อยมันได้ชัวร์แต่มันอาจจะนานหน่อยแต่คุณก็ต้องค่อยๆจำร้าน
ครับ
มันมีทั้งร้านไวและไม่ไว
ครับ
คุณต้องจำร้านว่า เอ้ยโอเค วิ่งสักเดือนหนึ่งอะครับ ผมว่าจำร้านได้แล้วอย่างผมผมวิ่งจากแอปเดิมมา
อ๋อคือ
ผมเลยพยายามพอจะรู้จักร้านมาบ้าง
ครับผม
ครับผม
ครับ โอเค
เป็นประมาณนี้ครับ
ครับผมขอบคุณเซมิกมากครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมให้เขาทำอะไรครับผม
กดไลค์กดแชร์ครับ
แล้วกดติดตามกด subscribe ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับเซมิกครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ